ทุกคนวันนี้เราจะพามารีวิวแมว ของเรา นะ แต่ที่จริงเราเลี้ยงไว้ข้างนอก เราไม่ได้เลี้ยงไว้ข้างในเพราะว่า บ้านเรามันแคบมาก โอ้ยเปิดประตูยากจัด อันนี้ชื่อ ดำขาวตัวสีดำตรงนี้นะ ชื่อดำขาว อันนี้ชื่อมดหนึ่งชื่ออัดแปลงนะเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู อันนะเห็นไหม อันนั้นชื่อมดหนึ่งอันนั้นชื่อมดหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นพี่ของมดหนึ่ง มดหนึ่งเอ้ยมดหนึ่งจะตกใจทำไม อันนี้คือมดสองเป็นพี่ของมดหนึ่งหันมาหน่อยสิเอาไม่หัน ไม่หันอะไรเลย ใช่ไหม หืม อุ้ย มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ชื่อดำนะ ดำเป็นชื่อดำตามสีตัวเลยสีดำอันนี้มีสีขาวนี่ไง โอ้ดมกล้องดมกล้อง ไปหาแมวกันดีกว่าเพราะว่าแถวนี้จะมีแมว แล้วก็มีหมา ด้วย ไหน ดำจับหน่อย เอ้ย อันนี้ไง ข่วนประจำหมาเราอะ นั่นนะข่วนทุกตัวแต่น้ำขาวจะข่วนตัวนี้มากกว่า บ๊ายบาย